สวัสดีครับ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
ฮะ
เนี่ยมีนิ้วมา
เฮ้ยอันนี้ใครอะ
แป๊บนึง
ใคร
มึงใครเนี่ย
ใคร
ไอ้โอ๊ต
มึงตายแน่เลย
แป๊บนึง มึงใครเนี่ย
กลัวจังเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
จึงปังมากนะ
คิดจะตีแกล้งกูไอ้สัตว์มึงดูประวัติกูก่อน
เปิดโปร
จูปาปีมุญญ
พ่อมใจพ่อมใจพ่อม
ไอสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กำลังยึดเครื่องสาย
ดิจิตอลดิจิตอล
สวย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 
เอ๊ะโลกกูชอบแต่ชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะเออเออเออ
แน่แซ่บ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Free Fire เริ่มต้นเพียง สิบสอง บาท ถูกโคตรๆมีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม พร้อมโปรจัดหนักจัดเต็ม เติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com หลังเติมมีเงินคืนเป็นส่วนลดได้อีก อยากเติมผ่านไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเข้าไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิด
แต่องเวนสนุยอะไรสัตว์จะบอกข้าพ่อผู้ที่จะโดยเอาตัวเวนอยู่รู้ดิ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
Sunrise, sunrise, some crazy shit been on my mind.